มีพี่ที่เป็น LGBTQ จากฝั่งลาวเขาเดินทางมาเชียร์หนูที่ขอบสนามที่กัมพูชาเลย แล้วเขาคลิปไวรัลนั้นมันมีลูกสาวเว้ยมีลูกสาวต่อยมวยเว้ยอะไร feel อย่างเงี้ยค่ะกระแสคือไปในทางที่แบบ positive หมดเลยไม่มี negative เลยไม่มีพลังงานลบเลยไม่มีด้านลบเลยมีแต่ด้านดีด้านส่งเสริมให้หนูแบบสู้ต่อไปเพศมันก็แค่เป็นตัวบ่งบอก แต่ว่าความสามารถของบุคคลนั้นน่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีกว่ายังไงหนูก็ยังเป็นเพศชายอยู่แต่แค่หนูมีรสนิยมที่ชอบเพศชายด้วยกันแค่นั้นเอง พอเราดีใจเรามันเหมือนเป็นเหมือนกับแบบว่าอัตโนมัติของร่างกายที่แบบเราเราหมุนไปเองโดยอัตโนมัติเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นชนะแล้วพอเขาบอกว่าหนูชนะใช่ไหมคะหนูก็ดีใจของหนูปกติเลยแล้วก็หมุน สโลว์โมเทิร์น แค่นั้นเลยมันเป็นความเคยชินที่เราแบบเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบว่าวางแผนหรืออะไรมีการที่จะตัดสิทธิ์หนูในแมตช์นั้นเลยสิ่งที่เราทำมันไม่โอเคนะมีมุมที่แบบคิดเยอะก็เลยแบบคุยกับโค้ชก็เลยพยายามโอเคช่างมันแพ้ชนะมันเป็นเกมกีฬาทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้โชว์ performance ให้เขาเห็นว่าเรามีดีอะไรแล้วหนูก็ทำเต็มที่ของหนูแล้วมันไม่ได้มีในกฎว่าห้ามแสดงอาการดีใจในลักษณะที่เป็นตุ้งติ้งหรือกำลังโชว์ว่าฉันคือ LGBTQ นะซึ่งหนูก็ไม่ได้ทำฝ่าฝืนกฎใดๆเลยในฐานะที่หนูเป็น LGBTQ นะครับการแสดงออกหรือการแสดงท่าทางดีใจในลักษณะที่เราเป็นในในในความเป็นตัวของตัวเราอ่ะหนูก็ยังมองว่าที่เป็นคนอื่นๆที่เป็นกีฬาอื่นก็ถ้าสมมติว่าในในกฎของกีฬานั้นๆเขาไม่ได้บังคับถ้าคุณอยากจะทำทำไปเลยค่ะเพราะถ้ามันเป็นความสุขมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในการแข่งขันและสามารถที่จะชนะได้ทำไปเลยค่ะหนูหนูมองว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ให้ใครเดือดร้อนและเราไม่ได้ไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้เราไม่ได้แบบเราไม่ได้ดีใจในระหว่างการที่เราต่อสู้อยู่หรือว่าเรากำลังทำการแข่งขันอยู่เราดีใจในโมเมนต์ที่เราชนะหรือแพ้แล้วเราสามารถที่จะดีใจในรูปแบบที่เราเป็นได้ค่ะแต่ก็ต้องดูกฎดูระเบียบของกีฬานั้นๆด้วยว่ามันห้ามไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าห้ามหนูก็มองว่ามันเหมือนกับการตัดทอนสิทธิหรือว่าแบบกีดกัน LGBTQ ไปหรือเปล่าส่วนมากจะมีคนมาชื่นชมมาแบบมาให้กำลังใจอะไรอย่างนี้มากกว่ากระแสคือไปในทางที่แบบ positive หมดเลยไม่มี negative เลยไม่มีพลังงานลบเลยไม่มีด้านลบเลยมีแต่ด้านดีด้านส่งเสริมให้หนูแบบสู้ต่อไปอบอุ่นในใจอะค่ะมันแบบมันชื่นใจที่แบบเออเราเราเป็นแบบนี้เขาก็แบบเปิดกว้างเรามากขึ้นเขารู้สึกเอ็นดูเรามากขึ้นเรารู้สึกแบบดีใจจนแบบพูดไม่ออกอะค่ะความรู้สึกมันอิ่มข้างในมันมีแรงที่เราจะสู้ต่ออะไรเงี้ยค่ะเราก็เรามีเป้าหมายแล้วว่าเราเรามาถูกทางแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแต่ว่ามันมันยิ่งทำให้คนอื่นมีความสุขไปกับเราด้วยมีผู้คนไม่ใช่แค่คนไทยมีต่างประเทศเขารู้จักหนูด้วยอะไรเงี้ยมันโอ้ยมันเกินไปเกินฝันแบบเยอะเลยเยอะแบบเยอะทวีคูณไปเลยอะมีพี่ที่เป็น LGBTQ จากฝั่งลาวเขาเดินทางมาเชียร์หนูที่ขอบสนามที่กัมพูชาเลยแล้วก็มาให้กำลังใจมากอดมาถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจเธอนะฉันเชียร์เธอนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เพิ่งมาเล่นกีฬาคิกบ็อกซิ่งได้หกเดือนเองค่ะซึ่งแน่นอนว่าแฟนกีฬาแทบจะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามีกีฬาคิกบ็อกซิ่งในประเทศไทยของเราคือน่าจะเห็นเพราะคลิปไวรัลนั้นแล้วเขาก็เลยเดินทางมาหาว่าเออวิมันมีลูกสาวเว้ยมีลูกสาวต่อยมวยเว้ยอะไร feel อย่างเงี้ยค่ะเป็น moment ที่หนูแบบดีใจมากๆคือพี่เขาแบบอุตส่าห์เดินทางมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเรียนคาราเต้เป็นครั้งแรกในอายุประมาณ สิบสาม ปีค่ะตอนม หนึ่ง ขึ้นม หนึ่ง รู้ตัวแล้วว่าเราเป็น LGBTQ เราก็อยากจะไปให้ไกลกว่าสังคมที่บ้านได้ไปเปิดโลกกว้างๆว่านอกสังคมชนบทตรงนั้นนะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายหรือเปล่าก็เลยได้ไปอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณครูในโรงเรียนหลายๆคนเขาก็ไม่คิดว่าหนูแบบจะไปในจุดๆนี้ได้อะไรเงี้ยคือทุกคนเขารู้ว่าเราเป็น LGBTQ อะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากอยู่แต่เราก็ทำมันได้ทุกคนก็ตกใจทุกคนก็ว้าวไม่ไม่คิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์เลยหนูว่าหนูหนูน่าจะแสวงมากกว่าพรแสวงน่าจะเยอะกว่าค่ะเพราะว่ากว่าจะหนูจะได้เหรียญนะคะมันก็ใช้เวลาประมาณสามปีเลยกว่าหนูจะได้เหรียญครั้งแรกเพื่อนๆของหนูแข่งแมตช์แรกเขาก็ได้เหรียญกันแล้วแต่หนูอ่ะมันเหมือนจะเป็นขั้นบันไดกว่าจะเดินทางไปถึงเหรียญทองอะค่ะชีวิตหนูมีเรื่อง challenge เยอะมากหนูก็มาอยากจะมา challenge ตัวเองอีกในในเมื่อปีที่แล้วแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยของคิกบ็อกซิ่งในประเภทต่อสู้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ร่ายรำหนูก็ได้ได้เหรียญทองมาทั้งสองประเภทเลยชิงแชมป์เอเชียในปลายปีที่แล้วด้วยเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดใหญ่แบบใหญ่มากๆได้คว้ามาสองเหรียญทองชิงแชมป์เอเชียของคิกบ็อกซิ่ง แต่หนูไม่เคยโดนแบบรุนแรงก็โดนแต่ผู้ชายแบบอุ้ยจับตูดอุ้ยนี่เป็นตุ๊ดไอ้นี่เป็นตุ๊ดอีจิมมี่เป็นตุ๊ด feel นั้นแค่นั้นเองค่ะแค่แบบมีคำพูดที่เขาแบบพูดล้อเล่นกันแต่บางครั้งมัน sensitive บางครั้งมันมันเป็นคำพูดที่แรงสำหรับเราเกินไปที่หนักสุดที่น่าจะเจอก็น่าจะเป็นแบบว่าแกล้งเอาน้ำมาไว้ที่ประตูเราเปิดประตูแล้วน้ำมันหล่นใส่หัวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาแบบเพื่อนมาแกล้งแบบลุมแกล้งหนูอะเขาก็สู้แรงหนูไม่ได้หนูก็ ปักเข้าไปให้อะไรเงี้ยค่ะณตอนเด็กๆตอนประมาณประมาณสิบสามปีก็ก็เคยมีฟัดกันบ้างหนูเป็นคนไม่ค่อยคิดเยอะไม่ค่อยคิดมากถ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไอ้บางคนเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่สำหรับหนูอะเรื่องเบาๆเล็กน้อยเราสามารถที่แบบตัดทิ้งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ไม่ต้องไปให้ค่ากับเรื่องนี้ได้เลยหนูจะเป็นคนแบบนั้นอะไรที่แบบทำให้รู้สึกว่าเป็น toxic กับชีวิตตัดทิ้งแล้วก็ move on โฟกัสกับคนที่รักโฟกัสกับสิ่งที่จะทำมากกว่าวันนี้ฉันมีอะไรจะต้องทำฉันต้องซ้อมวันนี้ฉันต้องทำเทคนิคไหนให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็น feel นี้มากกว่าหนูจะมาโฟกัสสิ่งที่หนูจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นจากเมื่อวานยังไงมากกว่าค่ะ สังคมที่หนูอยู่อ่ะหนูค่อนข้างที่จะโชคดีที่ทุกคนรักและ support ทุกคนเอ็นดูเรื่องบูลลี่ไม่มีเลยสำหรับหนูอ่ะมีแต่หนูว่าไปบูลลี่คนอื่น <laughs> หนูนี่แหละนิสัยไม่ดีไปบูลลี่คนอื่นเขาแต่ในในคนอื่นที่จะมาแกล้งมาบูลลี่หนูไม่ไม่ไม่มีไม่มีค่ะมีแต่แบบคุยสนุกสนานเฮฮากันอะไรเงี้ยค่ะตลกขบขันกันเราเป็นเหมือนสีสันให้กับทีมมากกว่าเรายิ่งโตขึ้นเลยครับการบูลลี่ไม่แทบจะไม่มีเลยคือตอนนี้มันมันเป็นโลกที่เปิดกว้างเสรีภาพมันยอมรับกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วให้มองถึงว่าบุคคลคนนั้นเขามีความสามารถด้านไหนมากกว่ามากกว่าเราไปมองเรื่องเพศดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไงหนูก็ยังเป็นเพศชายอยู่แต่แค่หนูมีรสนิยมที่ชอบเพศชายด้วยกันแค่นั้นเองเพศมันก็แค่เป็นตัวบ่งบอก แต่ว่าความสามารถของบุคคลนั้นน่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีกว่าการที่เป็นเพศมากกว่าหนูว่าอย่างน้อยๆคือหนูก็อยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ LGBTQ รุ่นน้องๆหรือว่าเพื่อนๆต่อไปว่าแบบเราสามารถที่จะเป็นในสิ่งที่เราเป็นได้เราแค่เราแค่เป็นแบบนี้ค่ะเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครหนูก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับ LGBTQ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น คิว พลัส เป็นเลสเบี้ยนเป็นทุกๆคนเลยค่ะที่ไม่ได้ชอบแบบชายจริงแบบเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายผู้ชายทอมกับกระเทยกระเทยคบกระเทยทอมคบทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ support หนูก็อยากจะให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าเขาแค่มีรสนิยมที่แตกต่างจากคนอื่นแต่เขาก็คือคนคนหนึ่งในโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็ยังอยากจะใช้จุดจุดนี้ค่ะที่หนูมีสปอตไลท์ส่องถึงหนูก็ยังอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ support เขาถึงแม้คนอื่นจะไม่เห็นด้วยแต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าหนูคนหนึ่งที่จะยืนแล้วก็ support เขาอยู่ตรงนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ